สวัสดีครับ ก็เข้าบทที่สามเลยนะครับผม บทที่สาม Quốc tịch Quốc tịch nghề nghiệp Địa chỉ นะครับผม Quốc tịch ก็คือสัญชาตินั่นเอง Nghề nghiệp Nghề nghiệp แปลว่าอาชีพ Địa chỉ แปลว่าที่อยู่นะครับผม บทนี้ได้ได้ตั้งสาม สามอย่างนะครับผมในบทเดียวนะครับผม ต่อไป ตือวืงนะครับผม คำศัพท์ ตือวืงคำศัพท์นะครับผม เงยอุก เงย เงย แปลว่าคนนะครับผม หรือว่าชาว อุก ออสเตรเลีย ชาวออสเตรเลีย อูเกอร์อุก ชักอุก นะครับผม แปลว่าชาวออสเตรเลียนะครับผม เดล เอ อู เอล เด เอล เดล เวียน เดล เดล แปลว่าล้วน ต่างก็ ต่อไป เงย เงย อือ เออ เอือ เอือ อี เอือย เงย อี เงย เวียน เงย แปลว่าคน นะครับผม ต่อไป เนื้อ แปลว่าประเทศ เนื้อ แปลว่าประเทศนะครับผม นาว แปลว่าไหน นาว R O R N O now เวียน นาว แปลว่าไหน ครับผม ต่อไป เงย มิ เมออีมีหงา มิ มิ จัตวาสะอื้นนะครับผม สั่น เงยมิ แปลว่าชาวอเมริกัน ต่อไป เงยอัง เงยอัง แปลว่าชาวอังกฤษนะครับผม ต่อไป เงยฟับ อาเปอร์อาฟเฟอร์อัฟฟับ ชักฟับ นะครับผม เงยฟับ นะครับผม ชาวฝรั่งเศส ต่อไป ลามเวียก ลามเวียก แปลว่าทำงาน ซี ซี แปลว่าอะไร ทือกี ทือกี นะครับผม เลขานุการ ต่อไป เล่า เออ อู เอล เลอ เอล เล่า แปลว่านาน หลำ อาเหมออำเลออำลำชักหลำ แปลว่ามาก ต่อไป ซาดิง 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 แปลว่าครอบครัว ต่อไป เหียนใน เหียนใน แปลว่าปัจจุบัน Hiện nay แปลว่าปัจจุบันนะครับผม ต่อไป Sống Sống โอเงอองเซอองทรงซัก sống นะครับผมอาศัย ต่อไป Ở đâu Ở đâu แปลว่าที่ไหน เออแปลว่าอยู่หรือว่าที่ đâu แปลว่าไหนนะครับผม Ở đâu ที่ไหน เออ อยู่ หรือว่าที่นั่นเองนะครับผม เช่น Bạn ở đâu เพื่อนอยู่ที่ไหน Tôi ở Bangkok Tôi ở Bangkok ฉันอยู่กรุงเทพ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไป Nhà tôi Nhờ a nhà Việt nhà tôi แปลว่าภรรยาผมไม่ใช่บ้านบ้านของฉันนะครับผม Nhà tôi แปลว่าภรรยาผม Trường Đại học Tổng hợp Hà Nội Trường Đại học Tổng hợp Hà Nội แปลว่ามหาวิทยาลัย ฮานอยอีกรอบนะครับผม Trường Đại học แปลว่ามหาวิทยาลัย Trường Đại học แปลว่ามหาวิทยาลัย Tổng hợp Hà Nội มหาวิทยาลัยฮานอยนะครับผม Trường Đại học Tổng hợp Hà Nội นะครับ ต่อไป Học แปลว่าเรียน Khoa tiếng Việt Khoa tiếng Việt แปลว่าสาขาภาษาเวียดนามนะครับ ต่อไป Anh là người nước nào? Anh là người nước nào? Anh คุณพี่ชาย là người เป็นคนเป็นชาว nước nào ชาติไหนนะครับผมคุณเป็นคนชาติไหน Tôi là người Tôi là người ฉันเป็นชาวใส่เข้าไปนะครับผมจะเป็นอุก จะเป็น หมีนะครับผมจะเป็นไทยแลนด์ จะเป็นเวียดนามนะครับผมก็ว่ากันไป ต่อไป Anh làm nghề gì? Anh làm nghề gì? นะครับผม Anh làm nghề gì? คุณพี่ชายทำอาชีพอะไร Tôi là Tôi là ก็พร้อมบอกบอกอาชีพเข้าไปครับผมถ้าเกิดว่าเป็นครูก็ ถ้าเป็นผู้ชายก็ thầy giáo tôi là thầy giáo tôi là cô giáo นะครับผมก็ว่ากันไปอาชีพครับผมต่อไป Lâu lắm không gặp anh.
Lâu lắm không gặp anh ไม่ได้พบคุณนานมากแล้ว Lâu แปลว่านาน Lâu lắm แปลว่านานมาก Không gặp ไม่ได้พบ anh คุณหรือว่าพี่ชายนะครับผม Hiện nay anh sống ở đâu? Hiện nay anh sống ở đâu? ปัจจุบันคุณอาศัยที่ไหน Hiện nay ปัจจุบันแปลว่าปัจจุบัน Hiện nay นะครับผม Anh พี่ชาย sống ở đâu อาศัยอยู่ที่ไหนนะครับผม Tôi ตอบก็คือ Tôi sống ở Tôi sống ở ฉันอาศัยอยู่จุดๆเช่นฮานอย ก็อยู่ที่ฮานอย กวางบิง Tôi sống ở Quảng Bình ก็ แปลว่าอาศัยอยู่ที่เมืองกวางบิงนะครับผมต่อไป ตัวอย่างประโยคคำถามและตอบเกี่ยวกับสัญชาตินะครับผม อ่านพร้อมเลยนะครับผม Anh là người nước nào? Anh là người nước nào? คุณเป็นคนชาติไหน Tôi là người Nhật. Tôi là người Nhật. ผมเป็นชาวญี่ปุ่น นะครับผมอันนี้ เป็นผู้หญิงนะครับผม เป็นผู้หญิงฉัน ใช้ประโยคนี้ได้ เอ่อได้แต่ว่าต้องเปลี่ยนคำถามเป็นจิ จิลาเงยเนือกนาว ถาม ผู้หญิงนะครับผม Tôi là người Nhật. Tôi là người Nhật. ผมเป็นชาวญี่ปุ่น นะครับผมหรือว่าฉันเป็นชาวญี่ปุ่น ผู้หญิง ต่อไป Thái Lan อ่านตามนะครับผม Thái Lan R E I เธอ I ไทยชักไทย Thái Lan แปลว่า ไทย เวียดนาม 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 Trung Quốc Trung Quốc แปลว่าจีน Hàn Quốc Hàn Quốc A A N An H An Hàn เวียน Hàn Quốc Hàn Quốc นะครับผมเกาหลีใต้ Nhật Bản Nhật Bản ญี่ปุ่น นะครับ หรือว่า Nhật ก็ได้แปลว่าญี่ปุ่นครับผม Ấn Độ Ấn Độ Ấn Độ แปลว่าอินเดียนะครับผม ต่อไป Mỹ Mỹ เมออีมีงา Mỹ แปลว่าสหรัฐ Anh Anh แปลว่าอังกฤษ Pháp Pháp แปลว่าฝรั่งเศส งา งา เงออางาแปลว่า รัสเซีย ต่อไป ดึก อือเกออึก เดออึกดึกชักดึกแปลว่าเยอรมัน อุก อูเกออุกชักอุกแปลว่าออสเตรเลียออสเตรเลียนะครับผม ฮาลาน เฮอฮาเวียนฮาลานแปลว่าฮอลแลนด์ ต่อไป อ่ามีตัวอย่างประโยคด้วยนะครับผม ลาจุดจุดจุดฝ่ายคง นะครับผมใช่หรือไม่ นะครับผม อ่า Chị là người Nhật phải không? Chị là người Nhật phải không? คุณเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม ต่อไป Anh ấy là người Đức phải không? Anh ấy là Anh ấy là người Đức phải không? เขาเป็นคนเยอรมันใช่ไหม Chị ấy là người nước nào? Chị ấy là người nước nào? นะครับผมให้ให้คิดเอาเองนะครับผม อินเดียเมื่อกี้ครับผม อันนี้ ใครเอ่ยประเทศไหนหน้าตาแบบนี้ อันนี้ โอ้ชุดแบบนี้น่าจะเป็น คิดถึงกิมจิเลยนะครับ ก็ให้ตอบเองนะครับผมให้เวลาตอบเอง Chị ấy là người nước nào? ตอบ โอเค Chị ấy là người nước nào? ตอบ ต่อไป Chị ấy là người nước nào? ตอบ โอเคให้ตอบเองนะครับผมต่อไป ชัดเจน Chị ấy là người nước nào? ประเทศไหนเนาะ ธงชาติ Chị ấy là người nước nào? นี่ ชุดหน้าตา ประเทศไหนนะครับผมต่อไป Chị ấy là người nước nào? นี่ น่าจะเป็นโซนฝรั่งนะครับผมชาติไหน นะครับผม ให้คิดเอาเองนะครับผม ต่อไป ตัวอย่างประโยค ถามและตอบเกี่ยวกับอาชีพ ประโยคถามและตอบเกี่ยวกับอาชีพนะครับผม ต่อไป Anh làm nghề gì Anh làm nghề gì นะครับผมคุณทำอาชีพอะไรพี่ชายทำอาชีพอะไร Tôi là giáo viên Tôi là giáo viên ผมเป็นอาจารย์ Tôi là giáo viên ผมเป็นอาจารย์นะครับผมต่อไป Bác sĩ Bác sĩ เสืออีซีหงาสีนะครับผมแปลว่าหมอ อีตาเตือตาชักตาอีตา โอเคครับขอขออภัยครับผมสำเนียงทางเหนือ ชักจะเป็นจัตวานะครับผมอีตานะครับผม พยาบาล โบโดย โอยโอยโดยโดยนังโดยโบโอโบนังโบโบโดย แปลว่าทหาร โบโดย แปลว่าทหารต่อไป หายกวน หายกวน อา R E I H I I หอยหาย เออเนเอินกัวเอินกวน หายกวนแปลว่าทหารเรือนะครับผมต่อไป ตัวอย่างประโยคคำถามและเกี่ยวกับสถานที่ Anh จุดจุดเออเดล ก็ใส่ชื่อลงไปใส่นามลงไปนะครับ Anh ở đâu Tôi ở จุดจุดจุดนะครับผมผม อยู่ที่ ประโยคต่อไปเลย Chị sống ở đâu คุณอาศัยที่ไหน ตอบว่า Tôi sống ở Bắc Khoa Bách Khoa นะครับผม A เกิด X เบอร์ X แบ็กชักแบ็กควานะครับผมแบ็กควา Tôi sống ở Bách Khoa ผมอาศัยที่แบ็กควานะครับผม หรือว่าฉันอาศัยที่แบ็กควา นะครับ <coughs> ต่อไป Chị làm việc ở đâu Chị làm việc ở đâu พี่สาวทำงานที่ไหนคุณทำงานที่ไหน Tôi làm việc ở ngân hàng Tôi làm việc ở ngân hàng ฉันทำงาน หรือว่าฉันทำงานอยู่ที่ธนาคารนะครับผม ตัวนี้จินะครับสังเกตเลยนะครับผม ถ้าใช้ตัวนี้ตอบแปลว่า ภาษาไทยนี้ผิดนะครับผมต้องเป็น ฉัน ทำงานที่ธนาคารนะครับผมผู้หญิงใช้ผมไม่ได้นะครับ ผิดพลาดนะครับผม ถือว่าเป็นข้อคิดนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นผมก็ต้องใช้ anh anh làm việc ở đâu พี่ชายทำงานที่ไหน Tôi làm việc ở ngân hàng ผมทำงานที่ธนาคารนะครับผม ต่อไป Anna học ở đâu Anna học ở đâu แอนนาเรียนที่ไหนนะครับผมแอนนาเรียนที่ไหนต่อไป Cô ấy học ở khoa tiếng Việt Cô ấy học ở khoa tiếng Việt เธอเรียนที่สาขาภาษาเวียดนามนะครับผมพูดถึงบุคคลที่สามนะครับผม <coughs> ต่อไปอ้าวเฮ็ดแล้วนะครับผมตัวอย่างประโยคแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็คือบรรยากาศอยู่ฮอยอันนะครับผมสวยงามมากข้างหลังก็จะเป็นตลาดยาวเลยเป็นเมืองเก่าเมืองแก่นะครับผมผมก็เคยไปแล้วตรงนี้สวยงามมากนะครับผมมีงานฝีมือต่างๆนานาที่เราไปไปพบไปเห็นนะครับผมโอเคเจอกันบทต่อไป